ตามข่าวต่อไปนะคะ งานประเพณีปอยต้นหอลม ประจำปี 2557 ของวัดทุ่งกองหมู่ปีนี้ ซึ่งก็กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16-17 มกราคมค่ะ
เก่าจะไม่มีการเล่นต่างๆ
เย็นของวันที่ 16 มกราคม
เช่น
2557 ที่ผ่านมา
โรตีสอยดาว
ที่วัดทุ่งกองมูตำบลปางหมู
ปิงโก
นายสมัครสุขศรีวัฒนธรรมตำบลปางหมูได้กล่าวรายงาน
ภาพยนตร์ตลกใช้เพลง
การจัดงานประเพณีปอยต้นหอลม ประจำปี 2557 ต่อนายพรชัยขนองศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปางหมู ประธานในพิธีเปิดงาน โดยงานประเพณีปอยต้นหอลมในปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 16-17 มกราคม 2557 โดยมีพิธีเทศนาบนต้นหอลม มีกิจกรรมบันเทิงต่างๆ เช่นรำวงย้อนยุค ปิงโกสอยดาว และพิธีทำบุญสืบชะตาแก่ผู้มาร่วมงาน นายสมัครสุขศรีวัฒนธรรมตำบลปางหมูได้กล่าวว่า งานประเพณีปอยต้นหอลม บ้านทุ่งกองมู เป็นประเพณีเก่าแก่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ยังคงหลงเหลืออยู่เพียงแห่งเดียว คือที่บ้านทุ่งกองมูแห่งนี้ ซึ่งที่นี่ได้มีการรื้อฟื้นและจัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2541 เป็นต้นมา และได้ถือเอาประเพณีปอยต้นหอลม เป็นประเพณีหลักของหมู่บ้าน เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยว และสร้างความสามัคคีในชุมชน รวมถึงให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการรักษาประเพณีที่ดีงามของท้องถิ่นเอาไว้ โดยประเพณีปอยต้นหอลมนี้มีที่หมู่บ้านทุ่งกองมูที่เดียว ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนและในประเทศไทย ที่ยังคงรักษาไว้ไม่ให้สูญหายไป